ไปไหนมาไหนเราก็มีพลขับนะคะ อ่ะน้องเอมมี่เลี้ยวค่ะเลี้ยวดูด้วยนะคะ อ่าเลิศ รถเรามันเป็นรถนำเที่ยวรถทัวร์ ไม่หรอก อ่ะไปต่อค่ะจะได้ เอ่อให้เพื่อนๆชมบรรยากาศกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมแล้วก็เฟซบุ๊กค่ะ ขณะนี้มาถึงจุดชมวิวตรงสะพานปลาของชะอำนะคะ เขาบอกว่า เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เออเรือเขามาแล้วค่ะจะมารอจับปลามีปูมีปลาหรือเปล่าคะ ทำไมเขาไม่มาจอดตรงเนี้ย อืมแล้วต้องไปดักซื้อกับเขาถ้า
เขาจอดขายตรงไหน ไม่จอดขายให้พ่อค้าคนกลางเหรอ
เหนื่อยมากเลยค่ะ อยากจะเห็นจุดมุ่งหมายปลายทางมันไหมคะว่าอยู่ตรงไหน โน่นค่ะปลาโลมาคู่ค่ะอ่ะปั่นค่ะน้องเอมมี่ปั่นค่ะ โอ้ย ค่ะแล้วก็มา สรุปนะคะไปไม่ถึงปลาปลาโรปลาหมึกนะคะก็คือได้อยู่ตรง ความจันความรักสั้น แต่คอยนะฉันยาวตรง ต้นชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ เหนื่อยไหมคะน้องเอมมี่
เหนื่อยค่ะ
โอ้ย เหนื่อยมากเลยค่ะ เหนื่อยก็ต้องสูดอากาศเย็นๆ
ฝั่งนี้
บรรยากาศค่ะ ถ้ามาจอดตรงนี้นี่ไงเจ๊โอ้ยไม่ใช่ นึกว่าลานคำไปเมื่อกี้มันจอดตรงนั้น แค่นี้กันนะคะ
อืม